สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พบปะกับจ่ากวางนะครับ พี่น้อง มืดๆ แน่ กว่าสิได้กินพี่น้องครับ ลาบเลือดเป็ดเนาะ ลาบเลือด อันลาบสุกแหละ แต่ว่าเอาเลือดมาใส่ทีหลัง แล้วก็ต้มเป็ดนะครับ พี่น้อง มา อันนี้เป็นอิหยังก็หนังทอด เอากองไว้ข้างหนึ่ง <laughs> หนังเป็ดทอดกระเทียมครับ บาดนี้ก็ใบบักกูดกับบักพริก เอาลงไป เท่านั้นพี่น้องครับ มา ยากเนี่ย กว่าสิแล้วมากินในบ้านพี่น้อง ฝนตก เฮ็ดตั้งแต่ฝนบ่ได้ตก <laughs> เบิ่งดู ลาบเลือดเป็ด เทื่อแรกเลยพี่น้อง จ่ากวางเพิ่งเฮ็ด กับผักแพวนี่เข้ากันครับ ลาบเป็ดกับผักแพว เข้ากันดีครับ คืออยู่ครับ จักเฮ็ดถืกเฮ็ดผิดเด้อครับ <laughs> แต่ก่อนเคยตั้งแต่ต้ม หนังมันไปทอดกรอบ โรยหน้า หอมๆ คือพี่น้อง ถ้าบ่กลับมายโสก็คือสิบ่ฮู้พี่น้อง เพิ่นเอาหนังไปทอดพี่น้อง จ่ากวางเคยตั้งแต่เอาไปต้มให้มันเปื่อย เพิ่นเอาหนังเป็ดไปทอด กระเทียมหอมๆ พี่น้อง แล้วก็มาโรยใส่ทางหน้า มันสิได้แบบนี้ครับ ย่างกับพริกทอดเบิดเท่านั้น <laughs> นี่พี่น้อง สมที่เฮ็ดดนกว่าสิได้กิน <laughs> นี่ เพิ่นว่าเมนูประเภทนี้ฟ้าวบ่ได้เด้ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ต้องเฮ็ด <laughs> ค่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่อยๆ ต่อยซ้ายต่อยขวาไปเรื่อยๆ กว่าสิออกมาเป็นลาบเป็ด ซดน้ำรองคอนำ <laughs> พี่น้องครับ คักแล้วล่ะ กว่าสิได้กินมื้อนี้ ว่าจั่งใดก็หลายขั้นตอนเนาะ เปื่อยตัวนี้ เปื่อยพอดีครับ เอาพี่น้องครับ มืดๆ ค่ำๆ เนี่ยจักนิดนึงนะครับ ลาบเป็ดหลายสูตรนะครับ แล้วตั้งแต่สูตรไผนะครับ เฮ็ดตามถนัดเนาะพี่น้องเนาะ รอบนี้จ่ากวางลองมาเฮ็ดเบิ่งนะครับ ทอดหนังเป็ดนะครับ ทอดหนังเป็ดใส่กระเทียมนะครับ แล้วก็เอาเลือดนะครับ เลือดใส่น้ำร้อนแน่ก็คนๆๆๆ แล้วก็เทลงนะครับ กว่าสิได้กินนะครับ ว่าสิเป็นลาบ บ่ว่าสิเป็นต้มเนาะพี่น้อง ต้มก็กว่าสิเปื่อยก็ใช้เวลาพอสมควรพี่น้อง จนฝนตกนะครับ ฝากพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของจ่ากวางทุกๆ มื้อ พบกันใหม่ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ